กระชากไปแล้วครับรัดฟอร์ด รอเพื่อนเหมือนเดิมสุดเดิมเรียบโอ้โห ชนคานอะไรกันวะ พอผมไปดู budget เนี่ยของปีนี้ ตอนนี้เรากำไรอยู่นะสโมสรกำไรอยู่ห้าสิบเจ็ดล้านแต่ budget ในการซื้อตัวไม่มีอ่ะ มันเป็นศูนย์เลยอ่ะ ก็คือเอางี้ เดี๋ยวผมจะไปเน้นพัฒนานักเตะเยาวชนมาใช้ก่อน อันนี้อยู่ที่ออฟฟิศและ young staff ACADEMY สำหรับ ACADEMY นะฮะที่ผม มีน่าสนใจอยู่ตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ย เฟอร์นัลปอเลต้า นะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม ก็ มี potential แปดสิบสาม นะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะกลางๆ แต่ปั้นเขาก่อนไว้ได้ เออ ผมไปดู DEVELOPMENT ให้เขาดีกว่า อืม เออพอผมดูพลังของ เจ้าเด็กบ้านเรานะ ปอเลต้าเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเหมาะกับเป็น Shadow Strike นะ เพราะว่าดู พวกพลังจุดเด่นเขาเนี่ยจะรองรับ พวกนี้มากกว่าเป็น Playmaker ไม่ค่อยไหว ดู long pass ที่สามสิบเจ็ด short pass สี่สิบแปด ไม่น่าจะเด่นด้านนี้ Dynamo Attack Midfield ผมว่าน่าจะเป็นเหมาะกับ Shadow Strike นะอารมณ์เหมือนเจสซี่ลินการ์ดประมาณนั้น เอาละโอเค อ่าเดี๋ยวผมจะปั้นเขาให้เป็นเจสซี่ลินการ์ดสองนะ The New Jesse Lingard โอเค ผมว่าสองคนนี้ผมว่าไม่น่าจะเอาอยู่นะ ไอ้พวก potential เขาต่ำไปหน่อย เอาออกไปก่อน รีเลทไป ส่วนสองคนที่เหลือนี่ potential ก็ยังแค่หลัก เจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบแปดยังธรรมดาอยู่นะ ผมลองเอานี่ไปปั้นเป็นกองหน้าดีกว่าใช้เวลาสี่อาทิตย์ นี่อยู่นี่ สี่ อี ที เอ สี่อาทิตย์ สี่วีค เดี๋ยวผมลองแปะเขาเป็นกองหน้าดูก่อน ส่วนอีกตัว ประเทศอะไรวะน่ะ อายุสิบห้าด้วย ชื่อว่า Florian Guberman ใช่ปะวะ มีจุดเด่นในเรื่องของ speed นะ เป็นปีกขวาแต่ถนัดเท้าซ้ายเหมาะกับนี่นะ Inverted เนี่ย อ่ะ พัฒนาตรงนี้ดีกว่า โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็มาต่อตรง young staff ดีกว่า ให้เขาหานักเตะให้เราหน่อย ตอนนี้เรามีอยู่คนเดียวก็คือ อีริก แอคคินสัน นะ สำหรับ Experience เนี่ยก็คือพวกประสบการณ์ในการหานักเตะนะ ดาวรุ่งมาปั้นอย่างเงี้ย Judgment ก็เป็นพวกวิจารณญาณ โอเค ให้เขาหาที่ Set up ก่อน ให้เขา Set up ก่อน ให้หาที่อังกฤษนี่แหละ อ่า อังกฤษ อ่า ระยะเวลา นี่นี่นี่ฝั่งขวา อ่า ตอนนี้มันเดือน December หกเดือนไป เขารู้สึกจะเขาจะรายงานทุกเดือนนะ เออ อันนี้เราให้เขาหาตำแหน่งไหนก็ได้ที่เราอยากได้ ให้เราเอนี่ไป หาทุกตำแหน่งไป โอเค ระยะเวลา หก เดือน ค่าใช้จ่าย สองแสนสี่ จัดไป หาแบบ potential ดีๆมานะ อันนี้เราสามารถไปซื้อ เขาเรียกอะไร ซื้อสเกลได้ ซื้อแมวมองได้ แต่ว่าตอนนี้เงินไม่พอ เงินติดแดงอยู่นะ โอเค ใช้ตัวเดียวไปก่อนได้ไม่เป็นไร ให้เขาไปหาให้เราหกเดือน เขาน่าจะรายงานเราทุกเดือนนะ ว่ามีนักเตะมาใหม่มาใหม่เนี่ย อ่า เดี๋ยวไปดูกัน โอเค หมายถึงว่าไปดูในคลิปถัดๆไปนะ เพราะว่าคลิปนี้มันคงเตะไม่ไม่ครบเดือนหรอก โอเค เดี๋ยวเราไปเตะกันดีกว่า เอ่อ ไปดูนี่ก่อน สเก็ตดู ว่าอาทิตย์นี้เราต้องเตะกับใครบ้าง มีไปเยือนวูฟ แล้วก็เตะบอลถ้วย โอเค เดี๋ยวนัดวูฟผมเอาตัวจริง บอลถ้วยผมเอาตัวสำรอง แล้วก็เลสเตอร์ โอเค เจอวูฟ เราจัดตัวจริงไปก่อนนะ เอาละครับ อองตัวนี้มาเซียวครับ ยิงไปแล้ว สิบหก ลูกนะฮะ อาจจะคือเป็นดาวซันโวหรือเปล่า ยังไม่ได้ไปเช็คเลย เอาละครับ วูฟครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ วันนี้มีแดดอ่อนๆฮะ แดดไม่ไม่แสบตามากนะ โอเค นั่นมันนักกล้ามนี่หว่า อาดามาตาเร่ บล็อกมาไปที่ออกตัวนี้ ออกปีก อ้าว หลุดแล้วครับ ลาดฟอร์ด ตบกลางมา แล้วก็ยิง ติดเซฟปาติซิโอฮะ บูโน่ โอ้ย เป๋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 อองตัวนี้ ที่รัดฟอร์ดไปที่มาเซียวอีกที ที่ต่อให้ปอกบาอ่ะปอกบาเห็น บูโน่ เฟอร์นันเดสยิง คมจัดๆนะ ลูกนี้ สอบมายิงยิงแบบเต็มข้อเลยครับ บูโน่ เฟอร์นันเดสฮะ ยิงวูฟแฮมตันทีมชาติโปรตุเกสไปครึ่งทีมแล้ว แมนแมแฟนๆดีใจครับลูกนี้อองโตนี่ล็อกหนึ่งทีไหลให้ป็อกบาตอกแบบตอกส้นแล้วป็อกบาเห็นช่องไปที่บูโน่สอดขึ้นมายิงเต็มข้อครับ ลูกไหลที่ป็อกบา ป็อกบาเคาะอ่าดอดหนึ่งจังหวะไปที่บูโน่มาแล้ววิ่ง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  โอเคคืนแล้วก็อองโตนี่ ยิงไม่คมพอครับ ติดเซฟปาติซิโอรับง่ายๆฮะ เอาเอาเอาเตะให้บอลนักกล้าดิโอเคป็อกบาจกมาได้ เอาไหลไปที่มาซิโอ้โอ้ยไม่ผ่านนะอือหือนึกว่าหลุดไปยิงหายแล้ว โอ้โอ้โหสวนมาครับนักกล้ามขึ้นแล้วนักกล้าม อาดามาตาวเล่โอ้โหเสร็จเลยครับงี้ติด ลาอูกิมิเนสครับ โอ้โหคอจากอาดามาตาวเล่ ลาอูโล่งๆเลยครับ โอ้วิ่งไปดีใจไกลเลยครับ ลาอูจิมิเนส ซานโช มากลางที่พอป๊อกบา ฟอร์ด มอร์ซิยลไหลไปที่บูโน่บูโน่ไหลไปที่ซานโชหลุดแล้ว มีเพื่อนเติมไหมซานโชไหลไปที่พอป๊อกบายิงเรียบร้อยครับไม่ใช่พอป๊อกบามาซิยาฮะเห็นดำๆเหมือนกัน ลูกนี้ถือว่าคอมพลีสครับ ต่อบอล กันเนียบมากเลยโอเค บูโน่ครับไหลไปที่มาไอซานโชนะฮะ ไปเกือบสุดเส้นเห็นอองโตนี่วิ่งสอดเข้ามาก็เข้าฮอตครับ ง่ายๆครับ ดีนะครับไม่ยิงออกนะฮะโอเค อองโตนี่ครับขึ้นมันนำเป็นดาวซัลโวแล้วมั้งสิบเจ็ดลูกฮะ เอาละครับแมนยูขึ้นนำวูลแฮมตันหนึ่งประตูต่อสองครับ บูโน่ไปที่อองโตนี่ไหลไปข้างบนไปที่ป็อกบา ป็อกบาไหลไปให้อองโตนี่อองโตนี่ฝากบูโน่ไหลไหลกลับอองโตนี่หลุดยิงโอ้โหติดเซฟปาริซิโอครับ วันบิดวันบิดเข้าไม่วืดเฮ้ยระวัง เฮ้ยนู่นนู่นระวังเขาไหลไปแล้วโอ้ยข้างบนหลุด โอ้ยเดกาเซฟไปได้ ฮะ โอ้โห ล้ำหน้าเหรอ หรืออะไรยังไงใบเหลืองที่ไหนกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบ เนเวสครับ แจกใบเหลืองให้วูลแฮมตันไปแล้วหนึ่งใบฮะ เอาครับมีการเปลี่ยนตัวครับลูเบนเนเวสออกครับวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีครับเจอทีมเพื่อนเก่านะ แล้วก็ติดใบเหลืองด้วยครับส่งสกอตแม็กโทมิเน่ลงมาแทนนะฮะ ที่ซานโชได้อยู่ ซิโกโน อ้าวไปสิครับออกตัวนี้มาซิยา มาซิยายิงเรียบร้อยครับ ออกตัวนี้มาซิยา ได้แอสซิสต์จากพอลบ็อกบาครับ เติมมาช่วย support เพื่อนได้ดีฮะจังหวะนี้ ตัวนี้ครับออโตนี่ครับ เข้าขาพอบ็อกบาร์ front connection กันไป ยิ้มอีกแล้วครับอองโตนี่ชอบยิ้มครับ ตั้งแต่ได้ผู้จัดการทีมใหม่ยิ้มบ่อยนะฮะเห็นที่รัดฟอร์ดไปที่ อองโตนี่อีกรอบ บูโน่เห็นซานโชซานโชล็อกหนึ่ง ซานโชเห็นปีกวันบิสก้าเติมไป วันบิสก้าเปิดเลยยิงโอ้โห วันเลขกันไม่ดีครับไม่งั้นแฮตทริกไปแล้วฮะอองโตนี่มาซิยาว วันบิสก้าเปิดแบบไม่ต้องจับเลยครับ คอร์ไปที่ขาอองโตนี่เลยครับขาซ้ายเลย ไปอีกแล้ว เซมิโด อึ๊บโอ้โหสวยครับเด็กแกเซฟได้ดี เอาครับแมนยูสวยอีกแล้วครับบอลมาอยู่ที่บูโน่เห็นเห็นแล้วไปแล้วซานโชจาดอนซานโช จอแดนซานโช อะไรก็ได้มา เอ้ยเอา เนสันเซมิโด ยึกไปยึกมาเสร็จเด้โอเคไปทำงานสวยอีกรอบ แม็กโชมิเน่ให้บูโน่บูโน่ไปที่วันเดอร์เบก เห็นลัดฟอร์ดไปแล้วไปแล้วลัดฟอร์ดวิ่งแล้วครับ หลุด แล้วรอเพื่อนรอเพื่อนรอจังหวะเพื่อนเติมมายิงดีๆเรียบร้อยไหมแฮตทริกดิเฮ้ยเฮ้ยโอแฮตทริกเลยครับ เอาตอนนี้มาซียาวฮะ ยิงไปติดเซฟ แล้วก็ซ้ำไม่ได้โอเคไปแล้วครับสานโช สานโช เราเข้าใน โอ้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 ย ไปไม่พ้นครับเรียบร้อยครับจบกันไปครับ วูฟแฮมตันแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ แฟนๆตบมือกันใหญ่นะฮะ เอาละมาคาราบาวครับมาแล้วเดี๋ยวนั้นนี่เราจะจัดทีมสำรองลงนะครับ โอเคเดี๋ยว ฮัลโหล test test one two check check อ่ะไมค์กลับมาแล้ว เกมเมื่อกี้ไมค์ ไมค์ดับไปเฉยเลยนะ อัดอัดอยู่ไมค์ดับไปเลย ก็ เมสันกินวูด ที่อยากจะคอมเมนต์ก็เมสันกินวูดเนี่ยยิงโอ้โหยิงลูกแรกยิงได้เหลือกินเหลือเกิน นะ แล้วก็ดอนนี่วันเดอร์เบกยิงแฮตทริกเติมมายิงมันมากนะ อ่ะโอเคแล้วนี่อะไรบูโน่เฟอร์นันเดส อ่ะสำหรับเดี๋ยวนัดนี้เราจะเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาอยู่อันดับหกอยู่นะ ส่วนเราก็ตามแมนซิตี้ อยู่สามแต้มนะ โอเค ไปเตรียมตัว let's go เดี๋ยวจัดตัวก่อนนะ วันนี้แมนยูเราก็ส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามหมดทุกคนเลยนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะ นี่ค่อนข้างจะเลื่อนนะครับ ครับเริ่มเกมครับแมนยูบุกจากซ้ายไปขวา ไป เลสเตอร์ออกมาเยอะนะ ซานโช ที่ป็อกบา อาคืนซานโช ไหลไปข้างหน้าให้ออกตัวนี้ ไหลที่ป็อกบาป็อกบาจังหวะเดียวไปที่รัดฟอร์ดหลุดเลยครับมาคารัดฟอร์ดเล็งไปสุดเส้นละยังไง จ่ายไปที่ออกตัวนี้มาซิยาลเรียบร้อยออกนำเร็วมากครับสามนาทีก็จัดไปแล้วครับลูกแรก บอลจังหวะนี้สวยครับ ที่ป็อกบาแทงไปให้มาคารัดฟอร์ดหลุดไปเลยครับมาคารัดฟอร์ดเล็งไปสุดเส้นรอมาซิยาลมายิงแบบ เข้าฮอต ด้วยเท้าซ้าย เรียบร้อยครับ แมนยู ครับอองโตนี่ยิงไปสิบเก้าลูกแล้วครับ ปีนี้นี่ ครึ่งปียิงไปสิบเก้าลูกครับถือว่าฟอร์มมาจัดๆนะ ออกนำไปอย่างรวดเร็วครับแมนยูนำเลสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ มาซิยาลโอ้ย ได้ฟาวครับแมนยู เล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้ ไหลไปที่พอป็อกบาป็อกบาไปที่มาคารัดฟอร์ดอีกแล้วหลุดอีกแล้วเข้าตำแหน่งมาซิยาล รัดฟอร์ดล็อกไปหนึ่งที่ ไหลโอ้ยทำไมไหลอย่างนั้น ป็อกบาได้อยู่ โอ้ยติดเตียเลยมอง ของตัวนี้มาซิยาลที่ป็อกบา คืน คืนโอ้แม่ ป็อกบา ไหลที่มาซิยาล อ้าวป็อกบาอีกที่ไปที่ บูโน่เฟอร์นันหืมเต็มข้อเลยล้ำหน้าเปล่า ไม่น่าล้ำนะโอเค หืม อัดเต็มข้อครับลูกนี้ โอ้วันนี้ป็อกบาเด่นมากครับเชื่อมเกมทุกตำแหน่งเลยเอ้ยเชื่อมเกมทุกจังหวะเลยครับลูกนี้ มาที่มาซิยาวครับ ไหลให้ป็อกบาป็อกบาเห็นบูโน่ไหลจังหวะเดียวยิงแสกหน้าไปครับ เรียกว่ายิงลูกแรงจัดเลยฮะ โกแบบว่าขยับมือแทบไม่ทันเลยครับ แคสเปอร์ชไมเคิลนะฮะ โอ้ บรูโน่ครับ สิบสี่ ลูกแล้วครับในพรีเมียร์ลีก ครับขึ้นนำ สองศูนย์ ครับแมนยู เตเลมอนมาอยู่ที่จุดตั้งเตะนะฮะ จะยิงเลยไหมครับเตเลมอน เรียบร้อยไหมเดกาเซฟไว้ได้ โอเคลินเลิฟสวย เฮ้ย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 ริคาโดเปิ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 ดโอ้ย ยังไงสิเอ้ยเอ้ยมึงทำอะไรกันใจนะเสียวมากเลย โอเคปอกบาเห็นลัดฟอร์ดไปอีกแล้วครับกระชากไปแล้วลัดฟอร์ด กระชากไปแล้วครับลัดฟอร์ด รอเพื่อนเหมือนเดิมสุดเดิมเรียบโอ้โห ชนคานอะไรกันวะ โอ้โห มาซิยายังไม่ได้ลูกที่ยี่สิบของตัวเองครับในฤดูกาลนี้ โอ้โห น่าเสียดายครับ สองศูนย์ ครับแมนเชสเตอร์ โอ้โอ้ปีก็ทำงานแล้วครับ เปแลส อายอนเซ่เปแลส อายอนเซ่ เรียบร้อย บอกบา บอกบาเห็นซันโชโยนคอสไปให้ ติดไหมติดเรียบร้อยครับซันโชหลุดแล้ว จับบอลยาวไปนะ เซตแคปเปอร์สไมเคิลครับ เลิฟไปที่เนเวส วันเดอร์เบก กินวูด อุ้ยอุ้ย ล้ำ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  คืนกินเมซันเอาเมซันกินวูดยิงเลยเรียบร้อยไหมแคสเปอร์สไมเคิลเซฟไว้ได้ฮะ ครับแม็กโทมิเน่ดักได้ เนเวสไปที่จอร์แดนซันโช วันเดอร์เบก ไหลบนสวย คืน โอ้โหชิงบอลกันเนียนตามากฮะ เรียกว่าพากันไม่ทันกันเลยทีเดียว เอาแม็กโทมิเน่เก็บบอลได้ครับฝากไปที่กินวูดกินวูดไหลไปที่วันเดอร์เบก ไปที่โอ้ชิงวันทูกันสวยครับคู่นี้เข้าขารู้ใจกันดีแม็กโทมิเอวันเดอร์เบกยิงเรียบร้อยครับผม จอห์นนี่วันเดอร์เบกฮะ ได้แอสซิสต์จากเมสันกินวูดนะครับ คู่นี้นี่เข้าขากันมากเลยฮะ อ้าวจอยหลุด โอเคครับจอยกลับมาแล้วครับมาดู replay ต่อโหชิงกัน one two ครับ วันเดอร์เบกฝากให้กินวูดกินวูดเคาะจังหวะเดียว หลุดเลยครับ ตอนนี้วันเดอร์เบก ยิงด้วยซ้ายครับเข้ามุมซ้ายประตู เอาครับประตูที่สี่ครับในพรีเมียร์ลีกนะ โอเคครับขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่แปดสิบแปด จากดอนนี่วันเดอร์เบก เลสเตอร์ค่อนข้างจะไม่เอาแล้วครับเคาะบอลไปเคาะบอลมา อ้าวเสร็จครับผมเสร็จติดอ้าวติดเหมือนกันครับอ้าวจบเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนเลสเตอร์ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ มันจะมีแบบว่าช่วงไมค์ดับนะ ช่วงที่เราเตะกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะ แบ็กเบิร์นโลเวอร์ เออ โอเค ก็เดี๋ยวนัดต่อไปเนี่ย เห็นแวบๆแล้วใช่ไหม เราจะเจอกับเชลซี อ่า เจอบิ๊กแมตช์นะฮะ เราจะเจอเชลซี โอ้ แล้วกลับไปเจอกับเลสเตอร์ บอลลีกอีกรอบ นี่ก็เราเพิ่งเตะกับเลสเตอร์ แล้วก็ต้องไปเจอเลสเตอร์อีก ถี่เหลือเกิน แล้วก็ต้องไปเจอวูฟ นี่มันเรียงยังไงเนี่ย เราก็เพิ่งเจอวูฟมาเนี่ย เออ แล้วก็ไปเตะบอลถ้วย เจอทีมแล้วเนี่ย พอร์ตสมัตนะ โอเค เดี๋ยวนี้ก็ไปคลิปต่อไปดีกว่านะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันสนุกสนานได้นะ อยากจะมีอะไรแนะนำเนี่ย เดี๋ยวจะตลาดเปิดแล้ว เนี่ยเนี่ยตลาดเปิดวันที่สองนี่ใช่ไหม เดือนพฤษภาเดือนมกราคมนี่แหละ แต่ปัญหาคือเราไม่มีตังค์ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะ โอเค อาจจะไปยืมตัวเราซื้อก็ได้ ยืมมาใช้ฤดูกาลหนึ่งก่อน แล้วค่อยจ่ายฤดูกาลหน้านะ อ่ะ โอเค ก็ยังไงคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ไปแล้วนะ เออ ฝากอีกรอบแล้วกัน โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย